ถึงเวลาเปิดคลิปแล้วนี่นะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกล้องโอ้โหนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak นะครับ วันนี้ผมมีบิวมาฝากบิวของนอนตัวทานุกิในเรื่องนะครับหรือบอมแบกนะครับ ตัวบอมแบกเนี่ยเป็นตัวที่เราสามารถ craft อาวุธได้คือขุยค้อนนั้นนี้ก็นั่นเองนะครับ โดยอาวุธที่เราใช้ก็คือขุยค้อนนะครับ และบิววันนี้ก็คือบิวเกือบอมตะนะครับ <laughs> เหตุผลที่มันมีคำว่าเกือบอมตะ เพราะว่าในบางสถานการณ์แล้วเราสามารถโดนยังสามารถเสียชีวิตได้ แต่ว่านอกจากนั้นก็คือแทบจะไม่ตายเลย เดี๋ยวดูจากคลิปก็ได้นะครับ ที่ผมเลือดลดไปเกือบครึ่งหลอดนี่ก็ แทบจะฟื้นขึ้นมาเกือบเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ และโดนโจมตีไป 2-3 ทีก็แทบจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ เราก็สามารถฮิวเลือดคืนมาได้ตลอดนะครับ โดยบิวนี้เนี่ยมันจะใช้คู่กับการใช้แมวสายฮิว2ตัวนะครับ เพื่อทำให้เราสามารถรอดไปได้ตลอดนะครับ โดยบิวนี้เนี่ยผมเอามาจาก ช่องของ ragegamingvideos นะครับ โดยเป็นบิวอมตะเหมือนกัน แต่ว่าในนั้นเขาจะใช้อาวุธดาบใหญ่เป็นหลักนะครับ แล้วแต่ผมเปลี่ยนบางอย่างเปลี่ยนอาวุธตรงส่วนเปลี่ยนชุดเกราะตรงส่วนหัว แล้วก็เปลี่ยนอาวุธเป็น ขุยค้อนนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าอันนี้น่าเล่นน่าสนใจมากกว่านะครับ โดยมี skill สำคัญก็คือ Defense Boost 7 นะครับWeakness Exploit level 3 นะครับ Divine Blessing level 3 นะครับRecovery Up เวล3นะครับ Recovery Speed เวล3นะครับ แล้วก็ Thunder Resistance หรือ Resistance อื่นๆ ขึ้นอยู่กับมอนนะครับเวล3นะครับ Stun Resistance นะครับ Kushala Blessing เวล3นะครับ Blood Light เวล3นะครับ Agitator เวล3นะครับ Part Breaker เวล3นะครับ แล้วก็ Attack Boost เวล3นะครับ นี่คือ skill สำคัญของชุดเซตนี้นะครับ ซึ่งเราจะไปดูกันที่ skill Blood Light กับ skill Kushala Blessing นะครับ Kushala Blessing เนี่ยจะทำให้เราสามารถ heal เกินเลือดได้นะครับ ที่เป็น regen ของเหมือน regen หลอดเลือดแดงครับ แต่ว่าในกรณีของ Kushala Blessing จะทำให้เราสามารถ regen เกินเลือดไปได้นะครับ แล้วก็ตัวของ Blood Light นี่จะทำให้เราดูดเลือดจาก part ที่แตกของ monster นะครับทำให้เรามี sustain ที่สูงมากพอโดยที่เราแทบไม่ต้องใช้ ขวดยาหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวส่วนของ Recovery Up กับตัว Recovery Speed นะครับ ก็คือจะช่วยให้เราสามารถ regen ได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดูในส่วนของอาวุธและอุปกรณ์มั่งครับ ชุดเกราะต่างๆนะครับ อาวุธที่เราใช้ก็คือ Raccoon Dog Owl Horn นะครับ ซึ่งเป็น ขุยค้อนที่มีโน้ต Wind Pressure Negate Health Regeneration และก็ Sonic Barrier นะครับ จุดสำคัญของมันก็คือการที่มันมี Health Regeneration นะครับกับ Sonic Barrier ทำให้เราแทบจะโดน damage น้อยมากนะครับ แล้วก็สามารถ regen เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ <laughs> เพื่อความสุดยอดของวิวนี้นะครับ สำหรับการปลดล็อก Raccoon Dog Owl Horn นะครับ ต้องทำ side quest Boom Boom Black Buggy นะครับ ถ่ายรูป Black Buggy ตอน มีไฟติดที่ตูดนะครับ แล้วก็อีก quest หนึ่งก็คือ A Firefly Breathing Buddy นะครับ คือการจับ Blood Orange Bishaten นะครับ ในด้านของชุดเกราะนะครับ ใช้ชุดเกราะส่วนหัวเป็น Astaroth Helm นะครับ แล้วก็ Malzeno Mail ในส่วนตัวนะครับ Kushala Glyph X นะครับ แล้วก็ Malzeno Coil นะครับ แล้วก็ Kushala Close X นะครับ สำหรับ talisman ที่ใช้ใน build นี้ก็คือหา talisman เป็น Recovery Up ให้ได้3 level นะครับ หรือว่าหา Recovery Up สัก2 level แล้วหาช่องให้มันใส่ได้ครบ 3 ดีๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็น talisman ที่ผมได้ ซึ่งมันไม่น่าหายากสำหรับ talisman ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Jewel นะครับในอาวุธเราใส่ Heart Recovery Level 4 Protection Level 2 Sonolock Level 1 แล้วก็ Teostra Soul นะครับ Heart Defense Level 4 Protection Level 2 แล้วก็ Defense Level 1 นะครับ ในส่วนของหัว Astaroth Helm นะครับ ส่วนตัวนะครับ Malzeno Mail ใส่ Protection Level 2 นะครับ แล้วก็ Defense Level 1 นะครับ แล้วก็ส่วน Kushala Grip X นะครับ ใส่ Steadfast Level 1 นะครับ แล้วก็ Malzeno Coil ใส่พวกกันธาตุนะครับ แล้วก็ชุด Kushala Crux X นะครับ ใส่ Tenderizer แล้วก็กันชาติอีกหนึ่งเป็น3นะครับ ส่วนของสร้อย talisman นะครับ ใส่ Tenderizer Level 2 แล้วก็ Boost Level 1 นะครับ หรือฟินฟรีนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับส่วนของอาวุธแล้วก็ talisman ที่ต้องเตรียมนะครับ แล้วก็สำหรับการเล่นเนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คือเราพยายาม spam Sonic Barrier กับ Health Regeneration เอาไว้นะครับ เพื่อให้เลือดมัน regen ตลอดเวลานะครับ แล้วเราก็เล่นเหมือนปกติครับ คือหลบได้ก็หลบนะครับ แต่ว่าเวลาโดนตีก็ไม่จำเป็นต้อง ออกไปกินยานะครับ <laughs> ให้เข้าไปหามอนแล้วก็ไปตีส่วนที่แตกเอาแทนนะครับ เพื่อให้มันได้พลังคืนกลับมาใช่ไหมนะครับ แล้วก็สำหรับการสู้กับมอนที่เป็น affected monster นะครับ พวกaffected Rathian อะไรอย่างนี้นะครับ ที่ทำให้เราติด blood blight ได้นะครับ เราจะทำเวลามันทำให้เราติดนะครับ เราก็รีบเข้าไปตีเลยครับ เพราะเราจะฟื้นเร็วมากเร็วกว่าการที่ไม่มี skill พวก recovery นะครับทำให้เราสู้มันง่ายขึ้นนะครับ monster ปกติทั่วไปตัวอื่นนี่ก็ต้องพยายามตีให้สักส่วนใดส่วนหนึ่งแตกไปก่อนนะครับ แล้วพยายามรุมตีส่วนนั้นเพื่อให้ได้ดูดเลือดของ Blood Blight skill นี้ออกมานะครับ แต่ว่า กรณีที่เราไม่สามารถในช่วงแรกๆก็อาจจะต้องเล่นระวังหน่อยนะครับ และมีอีกข้อหนึ่งคือเราสามารถที่จะใส่ decorate นะครับ ใส่เพชรที่เป็นเพชรกันธาตุให้ตรงกับมอนนั้นๆ จะทำให้เราสู้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากตอนที่ผมทดลองบิวเนี่ยการใช้บิวช่วงแรกๆเนี่ยพบว่าถ้าเราใส่เพชรไม่ตรงท่าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงไปนอนแมวได้ง่ายๆนะครับ เพราะมอนพวกนี้มันก็โจมตีแรงใช่ไหมครับ นี่มันเป็น master rank แล้วไม่ใช่ high rank เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังให้ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ น้องแมวหรือตัว พาริโคเนี่ยครับเวลาเราเข้าไปสู้เนี่ยให้เราแนะนำให้ ใช้ Secret Move เป็น Healing Cover Bed นะครับเวลาเราติดสถานีนี้เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเราเข้าไปตีอย่างเดียวโดนตีก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามัน heal แรงมากครับ skill นี้เป็น skill แมวที่ผมว่า ขี้โกงระดับหนึ่งเลยนะครับยกเว้นว่าเราจะโดนทีเดียวตายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยการบิวแบบนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะโจมตีเราตายนะครับ เพราะนั้นพาริโค2ตัวน้องแมว2ตัวนะครับกับ skill นี้บวกกับ skill อื่นๆที่เป็น heal ปกติของน้องแมวเองเนี่ยแทบจะบวกกับ sustain ที่มาจาก skill ต่างๆของเรานะครับการโจมตี Bloodlight เอย Kushala Blessing เอยแล้วก็ Health Regeneration จากขุยค้อนของเราอีกนะครับแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เลือดเราจะหมดนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นแบบเข้าไปตีแบบเข้าไปตีอย่างเดียวโดยไม่สนใจอะไรอย่างอื่นเลยนะครับซึ่งทำให้เวลาผมเล่นบิวนี้ก็คือแบบไม่ต้องพกยาไปแล้วก็ <laughs> เข้าไปตีอย่างบ้าคลั่งนะครับโดยมันมากนะครับโดยไม่ต้องสนใจว่าตัวเองจะเลือดลดขนาดไหนครับโดนตีก็แค่พุ่งเข้าไปใหม่ครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับการทำ damage ของ build นี้ก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับเนื่องจากเราเอาไปพวกเป็น Recovery พวก Defense หมดนะครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้ก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้เวลานานเกินไปนะครับประมาณ15 นาทีนะครับจากที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับการสู้กับมาเซโนในแมตช์นี้ผมใช้เวลาประมาณ15 นาทีกว่าๆเท่านั้นนะครับซึ่งไม่ได้ใช้เวลานานมากนะครับ สำหรับ damage ที่มีเท่าที่มีใน build นี้จะมีแค่ Weakness Exploit ที่ทำให้เรา keep เมื่อโจมตีจุดอ่อนนะครับแล้วก็ Damage Blast ที่ติดมากับอาวุธของขุยคอนนี้ครับ Raccoon Dog <laughs> เอาฮอนเนี่ยครับ ก็เลยทำให้การต่อสู้ครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้ว กับการไปสู้ปกติเนี่ยเราจะใช้เวลาส่วนมากเนี่ยหมดไปกับการกินยานะครับก็เลยไม่ต่างกันมากนะครับสำหรับ ที่ว่าไม่ได้หลบไม่ได้ stun มอนได้ตลอดแหละ ทำ damage มอนได้แบบนี้ไปเรื่อยๆก็ถือว่าโอเคนะครับ build นี้เป็น build ที่น่าสนใจ build หนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมคงจะปล่อยยาวๆจน จะจบ quest เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมดูช่องกล้องโอ้โหนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
決まったぜ。
愛してるぜ、俺の頭が。
もうすぐ枯れるぜ。
決まりだ。大事に使うからな。余裕だな。うん。